ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งวันนี้นะทุกคน บอกเลยว่า จัดงบที่ หนึ่งพัน บาท จัดงบเยอะกว่าที่เล่นวันก่อนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองหมุนดูก่อนนะ แต่คิดว่าน่าจะซื้อฟีเจอร์แหละ โอ้โห ไม่เข้าเลยอะ มาซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกัน วันนี้บอกได้เลยว่าคูณสิบ เพราะว่าเราเบ็ดสิบบาท จากการเล่นครั้งที่แล้วนะทุกคน เราได้คูณสูงถึงสี่ร้อยเลย ตรงโบนัสอะ แต่เราเบ็ดแค่สองบาททุกคน <laughs> รู้สึกเสียดายมาก วันนี้เลยเอาละ เอาให้มันได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้คูณสูงเหมือนเมื่อวานนี้ไหมนะ <laughs> บางคนสงสัยนะทุกคนว่าอัดคลิปเวลาแบบว่าเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เล่นเล่นตอนไหน ก็คือส่วนมากจะเล่นตอนกลางวัน ช่วงแบบสิบเอ็ดโมงอะ ถ้าตอนช่วงค่ำมาก็คือ ช่วงห้าโมง ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะทุกคน อันนี้คือเวลาที่แบบว่าเล่น ส่วนปั่นเล่น ส่วนปั่นเล่นๆหัวหัวก็คือแบบไม่ได้ทำคลิปลงก็คือ ก็คือ มีทุกช่วงเวลา ส่วนคลิปนะก็จะลงทุกๆวันช่วงห้าโมงถึงสองทุ่มนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ <laughs> โอ้ได้สองร้อยกว่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ทุกคนได้สองร้อยหกสิบสอง นี้ได้สองพันหกร้อยยี่สิบบาท เลิศ <laughs> ถ้าเป็นบาทสองบาทมันก็จะได้น้อยนั่นแหละเนาะ กว่าจะรู้นะทุกคนว่าเกมนี้แบบซื้อฟีเจอร์เล่นแล้วมันจะได้เยอะกว่าแบบเล่นธรรมดาก็คือ ตอนนั้นก็เล่นแบบนั่งเฝ้ามันไปนั่นแหละ เพราะมันไม่เข้าสักทีนะทุกคนก็เลยแบบห่างหายไปเลย แต่พอได้จัดซื้อฟีเจอร์เท่านั้นแหละ โอ้โห เล่นเอาเล่นเอานะทุกคน อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยสำหรับเกมนี้ที่เติมมาถึง หนึ่งพัน บาท <laughs> รอมันสักครู่แล้วกัน เพิ่งได้ซองทองสองซองเองอะ <laughs> ต้องได้จักสามซองก่อนเนาะ ขอโบนัสแบบสี่ร้อยแบบนี้ได้ไหม สี่ร้อยคูณใช่ไหม อยากได้แบบเมื่อวานอะ อุตส่าห์เบ็ดสิบบาทแล้วนะเนี่ย <laughs> ที่มีวาสนาใดคือมื้อวานบ่เนาะ ทุกคนเรามีสิทธิ์ลุ้น <laughs> เฮ้ยมันต้องได้แน่เลยอ่ะ โหช่องสามสิบมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดช่องแล้ว โอ้โห ได้สักสิบช่องได้ไหมเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตอนนี้เรามีเก้าช่อง ที่ได้สามสิบอัพนะ โอ้ถึงสี่สิบละ โอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้วนะทุกคนคิดว่าอันเนี้ยคือที่สุดละ โหโคตรเลิศอะ ได้ครั้งนี้คือต้องหยุดแล้วแหละ <laughs> โอ้เราเอากำไรอย่างเดียวทีเนี้ย โอ้จะถึงห้าสิบแล้ว โอ้ได้สี่หกเจ็ด โอ้ได้สี่พัน โอ้ รับรางวัลเลยจ้ะ เลิศมากทุกคน โอ้ไม่เสียเปล่าที่เติมมาหนึ่งพันแล้วก็ซื้อฟีเจอร์ <laughs> เราได้มาทั้งหมดหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่บาทโอ้ยแจ่มแจ่ม